การแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคากำลังเป็นที่สนใจของสังคมอยู่ในขณะนี้ เนื่องจากที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าสลากเกินราคายังมีให้เห็นอยู่ทั่วไป ซึ่งปัญหาดังกล่าวเกิดจากหลายสาเหตุ เช่นผลิตภัณฑ์สลากที่เป็นสินค้าเปลี่ยนมือได้ รวมถึงการนำสลากไปรวมชุดเพื่อขายต่อ จึงต้องใช้หลายมาตรการเพื่อให้เกิดความครอบคลุมและต่อเนื่อง นอกเหนือจากการจัดคละสลากตามที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลดำเนินการอยู่ในปัจจุบันซึ่งทำให้การนำสลากไปรวมชุดทำได้ยากขึ้น ประกอบกับมาตรการตรวจสอบการจำหน่ายสลากของตัวแทนจำหน่าย และผู้ซื้อจองล่วงหน้าอย่างเข้มข้น และเพิ่มการตรวจสอบกระบวนการเบิกสลากให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด นายลวรณแสงสนิท ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่า สำนักงานสลากได้กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาไว้ สาม แนวทาง โดยเพิ่มจุดจำหน่ายโครงการสลาก แปดสิบ ทั่วประเทศ หนึ่งพัน จุดรวมทั้งเปิดให้ลงทะเบียนเป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้าทั้งรายเดิมและรายใหม่ ตลอดจนแนวทางการจำหน่ายสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสลากในหลักการ และวิธีดำเนินการของมาตรการต่างๆ เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วแล้ว ส่วนขั้นตอนหลังจากนี้จะออกประกาศหลักเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกตัวแทนจำหน่าย และเร่งดำเนินการให้เป็นไปตามประกาศ คาดว่าจะสามารถประกาศผลการคัดเลือกได้ในเวลาไม่นานและจะเริ่มจำหน่ายสลาก หนึ่งพัน จุดทั่วประเทศ ได้ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคมนี้
เราต้องการผู้ค้าสลากตัวจริงที่เป็นรายย่อยจริงๆก็จะมีกระบวนการในการคัดกรองส่วนของโครงการสลากแปดสิบที่เราจะขยายจุดไปเป็น หนึ่งพัน จุดก็ได้รับความสนใจจำนวนมากเช่นเดียวกันซึ่งถ้า หนึ่งพัน ล้านไปได้ดีจะเพิ่มช่องทางโครงการสลากแปดสิบเนี่ยเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เห็นชัดจับต้องได้ว่าสลากแปดสิบบาทเนี่ยมันมีอยู่จริง
ขณะที่การจำหน่ายสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นั้น ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเล่าให้ฟังว่า ผู้บริโภคจะสามารถซื้อสลากในราคา แปดสิบ บาท ได้บนแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยจะสแกนภาพสลากลงบนแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ หรือที่เรียกว่า Marketplace ซึ่งผู้ซื้อสามารถกดเลขที่ต้องการและชำระเงินจากแอปพลิเคชันได้ทันที และหากถูกรางวัล สามารถแจ้งให้โอนเงินรางวัลเข้าบัญชีได้ โดยไม่ต้องเดินทางมาขึ้นรางวัลด้วยตนเองนอกจากนี้ผู้ค้ายังสามารถแบ่งสลากเพื่อนำมาขายนอกแพลตฟอร์ม ควบคู่กับการขายออนไลน์ และยังสามารถลดราคาให้ต่ำกว่า แปดสิบ บาท เพื่อจูงใจผู้บริโภคได้อีกด้วย
การขายคงจะมีการขายอยู่สองแบบครับคือเราจะมีแพลตฟอร์มกลางที่เรียกว่า Marketplace ใครที่อยากจะให้สำนักงานสลากเป็นช่องทางหนึ่งในการช่วยจำหน่ายก็มาฝากไว้บนนี้นะครับการซื้อซื้อไปบน Marketplace หรือเจ้าของสลากนั้นขายได้เองสลากใบนั้นก็จะหายไปจากระบบทันทีจะมีหลักฐานการซื้อชัดเจนสลากจะขายได้แค่หนึ่งครั้งไม่มีการไปขายต่อซึ่งเป็นต้นเหตุหนึ่งของการทำให้สลากเนี่ยมีราคาสูงเกินก็จะเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่สำนักงานสลากจะนำเอามาใช้
นอกจากนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังได้ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติติดตามและเอาผิดผู้ค้าสลากรายย่อยจากการขายสลากที่รับจากที่ทำการไปรษณีย์อย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันการขายสลากรวมชุด ซึ่งการดำเนินมาตรการครั้งนี้จะช่วยให้ผู้บริโภคมีโอกาสเข้าถึงสลากราคา แปดสิบ บาทมากขึ้นและบรรเทาปัญหาการรวมชุดสลากซึ่งเป็นต้นเหตุให้มีสลากเกินราคาอย่างที่เห็น เอกวิน กากะนิก รายงาน